สวัสดีครับวันนี้เรามาชมเหรียญ5เสือนั่งเต็มองค์หลวงพ่อคงวัดวังสรรพรสนะครับ ก่อนอื่นก็ต้องจำพิมพ์จำทรงให้แม่นนะครับ หยิบเหรียญขึ้นมาแล้วเรามาดูที่ห่วงนะครับ ห่วงจะต้องเป็น ห่วงโดนัทหรือว่าห่วง2ชั้นนะครับ จะต้องเป็นลักษณะนี้ทุกเหรียญนะครับถ้าห่วงโบโบมานี่เก๊เลยนะครับ แล้วเราก็จะมาดูที่ใบหน้าท่านพ่อนะครับ จะต้องมีความคม ชัดไม่อ้วนนะครับ ดวงตาท่านพ่อนี่จะคมลึกเลยนะครับ แล้วเราก็มาดูที่โค้ดนะครับ โค้ดจะต้องเป็นโค้ดตอก เท่านั้นนะครับ เหมือนกันทุกเหรียญนะครับ โค้ดต้องเป็นลักษณะนี้ทุกเหรียญนะครับ ตัวเดียวกันนะครับ ตรงมุมข้างๆโค้ดตรงนี้ก็จะเป็น มีเส้นแตกขึ้นมาแบบนี้นะครับ แบบนี้ก็มีทุกเหรียญนะครับ ต่อมาเรามาดูจุดนี้นะครับใต้ธรรมาสน์นะครับ นี่ ตรงที่ผมชี้นะครับนี่นะครับตรงนี้เป็นจุดสำคัญมากนะครับ ตรงนี้จะมีเส้นวิ่งมาตรงนี้นะครับ แล้วมันหยุดอยู่ตรงนี้ก็จะมี เป็นฟันแท่งๆนะครับ 2-3 แท่งนะครับตรงนี้ก็จะมีเหมือนกันทุกเหรียญนะครับ ตรงนี้เป็นจุดสำคัญอีกหนึ่งจุดนะครับ แล้วเราก็จะมาดูที่พื้นเหรียญนะครับ พื้นเหรียญนี่จะมีเส้นกระแสวิ่ง คมๆทุกเหรียญนะครับ เหรียญรุ่นนี้จะเป็นเหรียญที่คมมากนะครับ ต่อมาเรามาดูหลังเหรียญนะครับ สังเกตที่หน้าเสือนะครับจะมีหนวดเกินออกมา3เส้นเล็กๆแบบนี้นะครับ ต้องตีกล้องนะครับเล็กมากๆสังเกตดีๆนะครับ ส่วนจุดจ่ายตังของเหรียญรุ่นนี้นะครับ สังเกต บริเวณที่ผมจิ้มไม้นะครับแล้วคุณพลิกมานะครับ ก็จะมี เป็นรอยตัดเป็นแท่งๆแบบนี้นะครับ บริเวณนี้ตรงกันทุกเหรียญนะครับ เหนือขึ้นมาก็จะเป็นร่องลึกๆแบบนี้นะครับ จุดนี้เป็นจุดจ่ายตังค์เลยนะครับ อีกหนึ่งจุดก็จะเป็นบริเวณหางเสือด้านล่างนะครับ ตรงกับหางเสือพอดีเป๊ะนะครับ จะมีเป็นฟันหนูเล็กๆแบบนี้นะครับ แค่นี้ก็สามารถจ่ายตังค์ได้แล้วนะครับ สำหรับวันนี้ขอบคุณครับ